ปล่อยเป็นธรรมชาติ
นั่นล่ะข่อยก็เลยว่า
ปล่อยไปธรรมชาติ เจ้าอย่าจำกินเด้อสดกินเด้อ
จ้าข่อยสิสดนะสา
สดกินรสเด้อ
นะลาว
แกงให้กินแล้วให้หมดมื้อนี้รสบ่ค่อยกันดี
ภาษาจิ้มบัดปลาแดกข่อยเอาเขาจ้ำแซ่บว่าซั่น ภาษาหัวขวนข่อยนี่จ้ะ ปลาแดก เจ้าสามสาบบ่นะเรา
แล้วค่อยกินเออ แล้วค่อยก็กินแม่นี้ตัวน้อยแล้วค่อยกับโบซับตัวใหญ่มันค่อยสีนั้นแล้วค่อยกันซับ
บักม่วงกินข้าวกับบักม่วง ภาษากินข่อย ถ่ายเอารูป จ้ะ ข้าวเหนียวอุ้ยกล่องเอามาแต่บ้านบ่จ้ะ
ค่ะ ยายฝากมาให้
ยายบ่มาหาบ่นะสา
ปีนี้ยังบ่มาค่ะปีนี้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มากินข้าวนำข่อยพี่น้อง โอ้ยถ้าเห็นคนก็บ่เห็นแกงขี้เหล็กเนาะ <laughs> ก็บ่ต้องเห็นคนดอกสิกินข้าวเนาะพี่น้อง มากินข้าวนำข่อยเด้อพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังหมู อัน หมู่เขาเจ้า น้อง อยู่โรงแรมเขาเจ้าเฮ็ด สู่กินจ้ะ กับแม่บ้านเพิ่น มาพักดูหลายก็เลย เป็นพี่เป็นน้องกันไปพี่น้อง <coughs> คนทางไกลคนทางไกลอีสานบ้านเฮามันอยู่ไสก็บ่ลืมอาหารอีสานเพิ่นว่า อันนี้แกงใส่หมูสามชั้นกับหนังหมูพี่น้อง ข่อยซิมอยู่ข้างล่างนำเพิ่นละแซ่บแซ่บ ข่อยก็เลยขอยกเพิ่นขึ้นมาอันกินเทิงห้อง คันบ่ได้เอาแจ่วมาย้านเหม็น แซ่บ สิว่า สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ว่าเป็นหยังนั่นมาเมืองไทยยัง อันนี้เมือบ้านเมือซองอยู่ เรื่องของเรื่องคือว่า อยู่บ้านข่อย ก็บ่ฟ้าวปานใด บ่ฟ้าวสิกลับบ้าน เพราะว่า บ่มีคนถ่าอยู่เรือนปาน ค่ะพี่น้อง ข้อยมีแต่อ้าย ผู้เพิ่นอยู่เรือนใหญ่ผู้เดียว พ่อแม่ก็เสียโดนแล้วจ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดธุระต่อ สิถ่าอยู่นี่ สิไปวัดปฏิบัติธรรมพี่น้อง มันใกล้วัดนั่นนะค่ะ สามีข่อยลาวก็ โอ๊ย ปวดแอวพี่น้อง ขออภัยนั่ง เย็นขา นั่งขัดสมาธิ มีแต่อ้าย ลาวก็ถ่าอยู่เนาะ ถ่าย่องเมือ แต่ว่าข่อยสิไปปฏิบัติธรรม 8 คืน 9 มื้อพี่น้อง ไปนี่ล่ะ วันอาทิตย์สิถึงนี่ค่ะ สามีข่อยลาวก็แข้งขาบ่ดีเด้พี่น้อง แต่โรงแรมหม่องอยู่น่ะ ก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่นำ เป็นตาย้านตาย้าน คนสิว่า มาคือจั่งบ่เห็นเมือบ้าน เพิ่นสิว่า สงสัยว่าข่อยบ่มีเฮือนซานบ้านช่องบ่ นี่พี่น้อง บ้านเกิดของข่อยก็อยู่ศรีสะเกษ แดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดีพุ้นล่ะพี่น้อง <coughs> แซ่บ ข้าวเอาปั้นมาใหญ่ เพราะว่ากินไปละ ว่าสิเอากองเขาเจ้าขึ้นมาเลยก็มันใหญ่โพด พู้นล่ะ <coughs> ไปปฏิบัติธรรมแล้วจั่งสิเข้ากรุงเทพค่ะ ถ้ามีเวลาพอก็สิขึ้นไปบ้านไปเฮ็ดธุระ ไปเฮ็ดธุระจักมื้อค่ะพี่น้อง ว่า โอ๊ย มาเสียเวลาอยู่นี่พี่น้อง ก็บ่ว่าเสียเวลาดอกค่ะ เพราะว่าเราสิไปเฮ็ดบุญเนาะ บ่มีเวลาเลยจักเทื่อ บ่มีหม้องไปเด้อพี่น้อง มีแต่ทะเลข้อยก็บ่ค่อยไป สามีข้อยเลาก็ขาบ่ดี เลาย่างบ่ได้ขาคือเก่าเลยเกีย ข้อยก็สิไปวัดบัดนี้ เพราะว่าข้อยก็คิดยาก จำตอนเนื้อเคี้ยวบ่แหลก เสียงรถแอมบูแลนซ์ ลูกก็ใหญ่หมดล่ะ ข้อยก็เลยบ่มีห่วงปานใด ไปไสก็ไป ลูก มีแต่ลูกชายอยู่นี่ค่ะ พู้นทำงานอยู่ปราจีนค่ะ ใหญ่เป็นบ่าวหมดละ ลูกสาวก็มีครอบครัว สวีเดนนำแม่พู้น พี่น้อง ชีวิตคนเฮามันบ่ ชีวิตคนเฮามันสั้นนะพี่น้อง เฮ็ดหยังได้ให้ฟ้าวรีบเฮ็ด เครียดให้เพิ่นก็อย่าเครียดโดนเพิ่นว่า ให้เฮ็ดดีต่อคน ต่อกันไว้ เว้าไปแล้วก็ คนเฮาสิไปมื้อใดยังบ่ฮู้ตั้งแต่มื้อเกิด กันกับ มื้อคืน มื้อเช้า สามีข้อยโทรมา เลาว่าหมู่คนที่คบกันมา 40 กว่าปีนั่นเสียชีวิตเมื่อคืนค่ะ อยู่โรงพยาบาลอิหยังวะ ซอเกรนนี่แหละละเต
Va?
คู่หูอีสต็อกโฮล์ม โอ้ย ขอโทษพี่น้องเขากัน
Nej, Göteborg.
ซอเกรน
Sahlgrenska.
ซอเกรนสกา โรงพยาบาลใหญ่ อยู่ยอตบอยจ้ะ
Skickar du till Ojen eller?
เน่เน่เน่ Jag pratar med det, med det så jag. Vad heter det? Är det Monopol va? Eller privat sjukhus?
Nej, nej.
Inte regering. Sahlgrenska. โรงพยาบาลที่
Och det är ett universitetssjukhus nu.
โรงพยาบาลที่มีอันดับขึ้นชื่อของประเทศสวีเดนเลยเด้อ มันเป็นมหาลัยพยาบาล โรงพยาบาล หมอพยาบาลมีแต่คนเก่งๆ พี่น้อง หมอพยาบาลเก่งก็ยื้อบ่ยัดไว้บ่ได้เด้อ ฮอดยามคนสิไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย สิย้าน เบิ่งกล้อง สิย้านตายก็หนีไปไสบ่พ้นแล้ว ชีวิตคนเฮา <coughs> เมื่อถึงเวลาก็ต้องไป มีชีวิตอยู่ก็ฮักให้แพงกัน ทำความดีไว้ ต่อกันหลายๆ หยังบ่วางได้ก็วาง หยังบ่วาง บ่วางก็อย่าวาง แซ่บ บักแข้ง หมากแข้ง แกงผักขี้เหล็กต้องใส่บักแข้ง ตัดขมพี่น้อง แล้วต้มใบขี้เหล็กแต่อยากให้จืดไว้ คือใส่บักแข้ง ใส่จ้ะ เฮ็ดคลิป 2-3 มื้อบ่ข่อยพี่น้องเอ้ย จักยากนำหยัง เป็นวุ่นวายอยู่ จักเพิ่นยากนำอิหยัง ลูกก็บ่เต้า แซ่บ รสชาติแบบนี้ รสชาติข่อยเลย ถูกปากข่อยคัก หมดแล้ว เกือบหมด คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม พ้อกันคลิปใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ